หน่อยปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนยิงกลางไฟหน่อย
ใจเย็นกูจะถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เล่นลงไปดิเป๊ก
เอาเรา
ชน
ตาย
เข้าไปในเอ็มพีดิ
เต็มเลยเอาเพื่อนหน่อย
พี่หมูลงไม่ได้
เอาเพื่อนไปนะ
เพื่อนหายซี่เลยหายซี่เลย
เไอ้โรมิโอตาย
ต็มเลยโหล
กูต่อยให้เบงเบงเบงเดินขวาเดินขวาเดินขวา
ถอยมาถอยมามันวาง EP เพิ่ม
ไอ้เอาไอ้บ้านอยู่สี่แยกบ้านอยู่สี่แยกบ้านอยู่สี่แยก
มาเอาเพื่อนมามาเพื่อนมา
สี่แยกในเมืองนอกเมืองสี่แยกในเมืองนอกเมือง
เพื่อนอยู่เลยเพื่อนอยู่
โจขอขึ้นโจ
80 เอา80เอา80
ฟังกูถึงศพแยก
บ้านสี่แยกบ้านสี่แยก
เฮ้ยชุบก่อนเฮ้ย
เชื่อไม่งานอีกวะ
นอนว่าใครว่าโยโย่เพื่อนกับโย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 
โง่ไอ้น้อง มีศพมันอยู่คนนึง
เฮ้ยเอาศพดึงไปฝั่ง
เฮ้ยพี่
เอาละ
ฮัลโหลช่วยหน่อย
โอ้โหไอ้เฮียกูต้องวิ่งกลับไปอีกเหรอเนี่ย
หมดแล้วช่วยหมดแล้ว
สวยพาไม่ตรง
ไม่เกินผมจัดอะไรวะพี่หมด
หน้าปั๊มเนี่ยสองศพหน้าปั๊มสองศพ
หน่อยรีเพื่อนหน่อยเพื่อนรีเพื่อนหน่อย
ไปยิงในกลางถนนกลางถนน
ข้างหลังข้างหลังโรงพยาบาลขึ้นดิ
นี่ในโรงพยาบาลกูตายหมดเลย
ล่างโรงพยาบาลมาดิมาดิล่างโรงพยาบาลตรงเดิม
ยิงไปยิงไปยิงไป
ตายหมดเลยมึงมาดิ
ล่างโรงพยาบาลมาดิ
สวยน้องใครฆ่าตายหมดอ่ะสวยสวยการโล่สวยมากพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่สวยสวย
มันจมออกมาสี่แยกให้หมดออกมาสี่แยก
ใจเย็นค่อยเล่น
ออกมาสี่แยกให้หมดออกมาสี่แยก
สี่แยกสองศพ
แยกไว้
เขาเยอะจัดเลยวันนี้
เดี๋ยวผมไปสี่แยก
ล่างโรงพยาบาลสองคนมายิง
เพื่อนปั๊มหน้าปั๊ม
เฮ้ยเอาเพื่อนไปไว้หน่อยเพื่อนไว้หน่อย
สี่แยกสองศพสามศพแล้วสามศพแล้วชุบเพื่อนหน่อย
มาเล่นหน้าปั๊ม
ชุบเลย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 
ใต้สะพานสามคนมาดิ
กูอยู่
ไม่เอาเพื่อนเลยเบา
ยิงให้โรได้ป่ะ
เข้า EP
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เพื่อนอย่านัวอย่านัว
สี่แยกให้หมดออกมาสี่แยกให้หมด
ชุบกันยิงหน่อย
ออกมาสี่แยกให้หมดถือศพเปลี่ยนปืนด้วย ปืนด้วย
ถือศพเป็นปืนเลย
เดี๋ยวตาย
เร็ว ศพเป็น
ซ้ำซ้ำซ้ำเลยพี่ยิงให้
ฮัลโหลพี่ยิงสี่แยกหน่อยยิงสี่แยกหน่อย
เฮ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้วยิงเนี่ย
หน่อยชุบอีกหน่อย
ไปไม่ได้นะไปเปลี่ยนปืนด้วยมาสี่แยกมาสี่แยก
หลังลงมาหลังลงมาหลังลงมา ตายเสียตาย
สี่แยกมาสี่แยกมาสี่แยก
ตรงนี้เต็มหมดเลยตรงนี้เต็มหมดเลย
ไอ้มาสี่แยกไม่เล่นลานกลับรถไม่เล่นลานกลับรถ
ตายตายตาย
ไปถือศพไปถือศพถือศพ
ไปเลยอุ้มดิ
ถือศพ
ตรงกลางหน่อยกับอุ้มตรงกลางหน่อย
ซ้ำหน่อยยิงให้
ถือศพเลยถือศพเลยมีคนไม่ถือศพ
แต่แล้วไหมแต่แล้ว
ยิงหัวเรือ
เล่นเลยเล่นเลย
ยิงหัวเรือหน่อยหันน้ำหน่อย
ออกก็ได้เอาศพออกก็ได้ไหม
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ได้จะยิงถือศพเลยฮัลโหล
ไปรอชุบรอชุบรอชุบ
ยิงกูหน่อยยิง
มันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
แทคานหลังโรงพยาบาลแทคานหลัง
เฮ้ยยิงหน่อยมันจะข้ามถนนไปเอาเพื่อนข้ามถนนไปเอาเพื่อนฝั่งโรงพยาบาล ถือโซ่ถือโซ่ถือโซ่
เป็นปืนเลยชิวๆชิวๆต้องใช้
ไปกลับไปกลับไปกลับไปสี่แยกกลับไปสี่แยกกลับไปสี่แยก
ไม่รอดไม่รอดตายตายตาย
เฮ้ยมาชูบอลมาชูบอล
ชุบอชุบอเล็ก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 
ยิงให้ผมยิงว่า
จับเพิ่มนี้มีเพื่อนอีก
เฮียกดได้หน่อยเฮียกดได้หน่อย
ทำมาดิทำมาดิชูไปแล้วชูไปแล้วซ้ำซ้ำซ้ำ
เดียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดียวไอ้ควายเบถือศพเป็นปืนเลยชิวๆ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 ถือศพเป็นปืนเลย
ร้องสิร้องสิร้องสิ
หน่อยศาสตร์
ร้องสิ
อะไรศาสตร์เดี๋ยวกูเสยเดี๋ยวกูเสยไอ้เชี่ย
เบ้ง ไอ้ไม่หลบเงี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เสี่ยวฮบแล้วมาตายด้วยครับบอสโอ้โห
ใครวะใครวะ
ไอ้ร้าย
เออมีอยู่ตัวเดียวแหละ เหี้ย
ชุบอระวังชุบอ
ศพกระจาย
ชิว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 
วงนั้นออกมา
กระจายกระจาย
ปืนดิมึงถือศพแล้วถือปืนดิ
ไอ้มึงไปถือศพนี้สองศพอ่ะมันเหลืออยู่น่ะไปใครไม่มีศพไป
ออกมาออกมาไปช่วยเพื่อนเลยออกมา
ใครว่างมาถือศพหน้าปั๊มหน่อยสอง
คนหนึ่งนะเพื่อนหาย
ไปช่วยเลยไปช่วยเลย
ไว้เอารถมันไปขี่ดิ
ถือไม้ไม่มีศพอ่ะกลับมาดิ
ฮัลโหลเคลียร์ยังพี่ผมไปเอาศพนะผม
ฮัลโหล
มาเลย
ป้ายเนี่ย
พี่ผมพี่ขับ
เก้าเก้าเก้า
เหลืออยู่หน้าปั๊มหน้าปั๊มศพเหลือ
หนึ่งศพ
ขอคนพาไปพา
เฮ้ยเหลือศพนึงหัวแซนต้า
ศพอยู่ตรงป้ายอีกคนนึงเนี่ยตรงปั๊มเนี่ย
ไว้มึงมาเอา
ไม่มีนาโนแล้ว
เอารถมันไปขี่นะ
ปล้นเลยปะหรือว่ายัง
ห่อก่อนเดี๋ยวค่อยไปปล้น
เราจะไม่ปล้นกัน
ฮัลโหลมีใครมีนาโนเป็นกล่องป่ะขอยืมมาดิใครที่เหลือนาโนเยอะๆ
ไอ้เหี้ยตำรวจมา
มึงฟังกูนะ
ทำไมตำรวจมา
กูได้ศพ
ไม่มันโดน EMP
กูได้ศพไอ้หวังนะเว้ยกูได้ศพไอ้หวังนะเอาไง
ไอ้เหี้ยสวย
รถก่อนเราอ่ะ
ขังเห็นพี่บ๊อบไอ้เนี่ยเอามันขังป่ะ
ขังใช่ป่ะเอาไปขังใช่ป่ะ
ผมว่าเอาขังดีกว่ามันจะได้ช่วยเพื่อนไม่ได้พี่เหมือนเดิมเลย
ฮัลโหลมีใครมีนาโน
แล้วบอกนะเดี๋ยวกูไป
ฮัลโหล
ไอ้มีญาติมันมา
เอายัง
ฮัลโหลห่อเลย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 
มันมาหายหวังเฉยเลยไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบตรงไหนขอ
ห่อจุ้ง
อยู่ตรงสะพานที่ยืนสะพานที่ยืน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห่อแล้ว
ผ่าน
ห่อแล้วนะนมห่อนะ
สะพานชิกยื
ห่อแล้วเพื่อนห่อหมดแล้วนะเพื่อนห่อหมดแล้วเพื่อนห่อหมดแล้วนะตรง
อยู่
ในปั๊มมีคนไปเอาศพยัง
ไว้มาเอารถ